สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน ที่รักชอบการปลูก ฝรั่งนะครับ วันนี้มาทำคลิป ที่สองนะครับ ที่ ทำไว้ ประมาณสักเดือนกว่าแล้วล่ะนะฮะอันนี้เป็น เป็นต้น ฝรั่งนะครับใส้แดงพันธุ์ หงจ้วนสือนะฮะแล้วก็ <coughs> ต้นที่ใช้ปลูก เป็นต้นพันธุ์เสียบยอด นะฮะ คลิปที่แล้วเนี่ยได้มีการตัด ตัดแต่งกิ่ง และก็ค้ำยันนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเดิมนะฮะก็มีค้ำยัน ค้ำยันสูงขึ้นนะครับ คลิปที่แล้วนี่ค้ำยันอยู่ตรงนี้นะฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วนี่ได้มีการตัดยอดตรงนี้ ก็เขาก็จะมีการพัฒนาโดยการแตกยอด ขึ้นมาทีนี้ พอถึงระยะที่ เราจะต้องแต่งอีกรอบ ก็มาดูว่า จะแต่งตรงไหนบ้างนะครับ ก็ กิ่งนี้ยืดยาวมากก็ค้ำยันนะฮะค้ำยัน นี้เราจะตัดตรงไหนกิ่ง ครับก็ขึ้นมาสัก สามถึงสี่สิบ เซนนะครับ จากจากตรงเนี้ยนะฮะขึ้นมา ครับก็ตัดยอดตรงนี้นะครับ นะฮะ ครับ ตัดยอดออก ทีนี้เขาก็จะแทงยอดขึ้นมานะฮะ สอง สองยอดนะฮะ ตรงนี้เอาไว้ก่อนนะฮะเอาตรงเอาเอาเอากิ่งนี้ออกนะครับ ครับมันมันเยอะเกินไปฮะก็ต้องเอาออก นะครับ <coughs> กิ่งนี้เอาไว้นะครับ เพราะว่าเขาจะออกข้าง กิ่งนี้เลี้ยงไว้อีกนิดหนึ่งนะฮะเลี้ยงไว้อีกนิดหนึ่งให้เขาแทงขึ้นไปอีกสัก คืบหนึ่งนะแล้วก็ จะทำการตัดยอดเขานะ ครับโตเร็วอยู่นะ ผมว่าโตเร็วอยู่นะ จากต้นเสียบยอดสูงประมาณสักคืบ คืบกว่าๆนะฮะ ครับรกนิดหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ตอนนี้ผมก็ตัดยอดไปแล้ว ผมปลูกไว้สองต้นนะฮะ ครับเห็นไหมฮะ ตัดยอด เด็ดยอด อันนี้อันนี้เป็นฝรั่งเล็กนะเพิ่งปลูกได้ไม่นานนะฮะแล้วก็อันนี้ค้ำยัน คือดึงดึงกิ่ง ดัดดัดกิ่งไว้นะครับ ให้เขาออกมาด้านข้างตามทรงที่เราจะจัดนะ ครับ นำมาฝากนะครับ นำมาฝากเพื่อนๆถึงความเอ่อถึงการพัฒนาของเขานะว่าเป็นยังไงบ้างโตเร็วไหม ครับก็อีกประมาณสักเดือนกว่านะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกรอบหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ